รูบิกแตกออกมาหมดเลยครับ จะทำยังไงดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะสำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้ารูบิกแตกแบบนี้นะครับ ทุกคนจะต้องแยกชิ้นส่วนก่อนนะครับ อันนี้คือช่วงแบบแกนแก่นกลางของรูบิกเลยนะครับ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับ เราจะแยกไว้หนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ชิ้นมุมแบบนี้นะครับ เป็นมุมแบบนี้ เราจะแยกไว้หนึ่งส่วนกองนี้นะครับ แล้วก็ชิ้น เอ่อ เป็นคอหรือว่าเอ็ดนะครับ ชิ้นเอ็ดนะครับ แล้วก็ ตั้งไว้หนึ่งนะครับ ชิ้นเอ็ด เอ็ดหรือว่าอะไรผมจำไม่ได้เนาะ ก็แยกตั้งไว้หนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ทุกคนอย่าตกใจนะครับ แล้วก็หยิบแกนกลางนี้ขึ้นมา แล้วก็หา อะไรก็ได้นะครับ หนึ่งอันนะครับ หาชิ้นเอ็ดมาครับ ชิ้นคอชิ้นเอ็ด เออ ผมเรียกไม่ถูกนะครับ เรียกไม่ถูกนะครับ โอ้โห หลุดภาษาใต้ครับผม อันนี้นะครับ หยิบมาหนึ่งอันก่อนครับ แล้วก็หยิบมาอีกหนึ่งอันนะครับ ที่เป็นสีติดกันนี่ ให้มันเป็นสีติดแบบนี้ ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ หยิบมุมคู่ของมันออกมาครับ นี่ครับ คู่นี้นะครับ คู่ของมันเนาะ นี่ คู่ของมันนะครับ อันนี้ แล้วก็หยิบชิ้นเอ็ดคู่ของมันนะครับ นี่ เดี๋ยวประกอบลงไปก่อน นี่นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะได้รูปร่างแบบสองคูณสองนะครับ ก็คือ หลังจากนั้นเราก็ทำอีกหนึ่งชิ้นครับ เอาชิ้นนี้มาใส่นะครับ แบบนี้ แล้วก็หาชิ้นมุมนะครับ ชิ้นนี้ แล้วก็หาชิ้น คออีกหนึ่งอันนะครับ เออ ผม พูดไม่ถูกนะ บางอันผมก็พูดไม่ถูกเนาะ ก็ขออภัยนะ ถ้าพูด ถ้าพูดผิดนะ ผมจะเรียกมันว่าคอก็แล้วกัน นะ เดี๋ยวต้องไป search ข้อมูลก่อนนะ อันนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ ใส่ชิ้นนี้ลงไปนะครับ ชิ้นนี้ลงไป แล้วก็ รูบิกของผมเนี่ย ฝุ่นมันเยอะมากเลยนะ ฝุ่นนะครับ มันเยอะมากเลย นะครับ ใส่ชิ้นมุมแล้วก็ ใส่ชิ้นคอนะครับ ลงไป นี่เห็นไหม เราจะได้เหมือนเก็บ เอฟ ทู แอล สองชั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ทุกคนอย่าทำไปล่วงหน้านะ ก็ ขั้นตอนแถวสุดท้ายก็ยัดลงไปหนึ่งอันแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ใส่มุมคู่ของมันคู่นี้นะ ใส่มุมลงไป อืม กดลงไปแบบนี้นะ แล้วก็สีแดงนะครับ แบบนี้กดลงไป แล้วก็ ใส่สีนี้ลงไป ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ชั้นสุดท้ายจะเป็นชั้นที่ยากที่สุดนะ ขนาดนักแข่งยังกลัวแตกเลย อันนี้นะครับ เราจะไม่ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะ เพราะมันจะทำให้รูบิกอาจจะเสี่ยงแตกได้นะ เราก็จะใส่ชิ้นมุมเข้าไปก่อน แบบนี้ ชิ้นมุมเข้าไปก่อนนะ นี่ชิ้นมุมนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือชิ้นนี้นะครับ เราจะแบะมันออกมาแบบนี้นะครับ แบะมันออกมา แล้วก็ แบะมันออกมาแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นรูโหว่งนะ แล้วก็ ใส่กดลงไปนะครับ แล้วก็จะได้รูบิกที่ ดีงามของเราเช่นเดิมเลยนะครับ ก็รูบิกของเรานะมีฝุ่นเยอะจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาทำคลิปทำความสะอาดรูบิกลูกนี้กันนั่นเองนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งในช่องเด็กมันใต้กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันเหลืออีกหนึ่งครั้งนี่หว่า ตึ้ง โอเค